ชาวราศีกุมทุกท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ในช่วงนี้ของวันที่ 9 ดาวพระศุกร์นั้นจะเข้าสู่ในราศีกรกฎ จะส่งเสริมให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้น มีความโดดเด่นและมีความสว่างไสวในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ เราก็ จะขอเชิญท่านเข้ามารับฟังกันกับช่องของเราในวันนี้ นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาชี้แนะแนวทาง ให้เป็นการเรียกว่าสว่างไสวท่านรับฟังกันแล้วก็จะได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในช่วงนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง สำหรับเดือนที่แล้วนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเราก็ได้รับบทเรียนกันมาแล้วบางท่านนั้นก็สมหวังบางท่านนั้นก็ ผิดหวังมีดีบ้างไม่ดีบ้างในช่วงนั้นก็มีการปะปนกันมา ก็เปรียบเสมือนกับ ลูกโป่งสวรรค์ตราบใดที่ยังมีลมอยู่หรือว่ายังมีแก๊สก็จะล่องลอยไปตามสายลมตราบใดที่เรียกว่าหมดลมหรือว่าหมดแก๊สนั้น ตัวของลูกโป่งสวรรค์นั้นก็อาจจะล่วงหล่น ลงมาอยู่กับพื้นดินได้ฉันใดก็ฉันนั้นเปรียบเสมือนกับชีวิตของคนเราในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าเรายังดีดวงดีหรือว่าบุญนำพาวาสนาสูงส่งนั้นก็ ถือว่ายังขับเคลื่อนและก็นำพาให้ดวงชะตาของเรานั้นไปอยู่ในจุดยืนที่ดี ก็สมมุติว่าเมื่อชาติปางก่อนนั้นเราเคยทำดีเราเคยช่วยเหลือหรือว่าเราเคยช่วยสัตว์ต่างๆที่อยู่ร่วมโลกกับเรานั้น มาในช่วงนั้น ช่วงนี้หรือว่าชาตินี้ก็จะได้ บุญนำพาทำให้ตัวของเรานั้นประสบกับความสำเร็จได้และจะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกเรามาเริ่มกันที่ ชาวราศีกุมนั้น ในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นถือว่า ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้น จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง สิ่งที่เคยผ่านมานั้นในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่า จะติดจะขัดทำอะไรก็จะไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไป ท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดี ดีแบบที่เรียกว่า ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าเราจะได้ดิบได้ดีในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศี กุมนั้น จะทำอะไรก็จะได้ ดีทั้งนั้นในเรื่องของการเงินเงินนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านใดชอบในด้าน ค้าขายก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาถ้าหากว่าท่านใด ทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เสมอ จะมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย เป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาตัวท่านอยู่ตลอดก็ถือว่าเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะคล่องตัวมาก ชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่าช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงาน เข้ามาอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นจะมีความที่เรียกว่าราบรื่น มีความสำเร็จที่ดีและจะส่งผล มาถึงในเรื่องของการเงินอีกด้วยชาวราศีกุมในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนท่านอีกต่างหากและจะมีคนรอบข้าง ที่เรียกว่าให้กำลังใจชาวราศีกุมในช่วงนี้ถือว่า โดดเด่นในช่วงนี้ จะมีข่าวดีรวมถึงทั้งในด้านของโชคลาภ อีกต่างหากถ้าหากว่าใครชอบลงทุนอะไร หรือว่า ร่วม บุญร่วม ทำบุญกับใครในช่วงนี้บางทีบางท่านอาจจะได้ ไปเสี่ยงโชคอีกต่างหาก โชคลาภนั้นก็จะอยู่ไม่ไกลตัวเท่าไรเราก็จะได้ตัวเลขจากที่ท่าน มองเห็นอาจจะเป็นเลขบ้านเลขที่หรือว่าจะเป็นทะเบียนรถหรือจะเป็นอายุของเรา นี่แหละเขาเรียกว่าโชคลาภใกล้ตัว บางครั้งบางคราวตัวเรานั้นจะมีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าคุณมีโอกาสได้จับเงินมา ก็ขอเตือนคุณไว้บ้าง ว่าให้คุณนั้นหมั่นทำบุญทำทานเพื่อการเสริมดวงชะตาของท่านนั้นให้แข็งแกร่งอีกต่อไป ช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้น อาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งบางทีบางครั้ง อาจจะต้อง ไปทำงานนอกสถานที่อันนี้ก็ต้องตรวจดูภาชนะให้ดีอ่านก่อนที่เราจะออกจากบ้าน ก็ควรที่จะตรวจดูถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนน ก็ควรจะดูความปลอดภัยในตัวของเราหรือว่าพาหนะที่เราจะไปในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะขับออกไปถ้าหากว่าเราขับไปทำงานที่เรียกว่าระยะไกล อันนี้เราก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอให้เรียกว่ามีกายมีกำลังใจที่เรียกว่าจะ ดำเนินการที่เรียกว่าไม่ต้องระหวาดระแวงอะไรถ้าหากว่าเราร่างกายแข็งแรงเราทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเราอย่าประมาทสักอย่างหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไม่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็ดูแลกันหน่อยในเรื่องของ การเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีการ หกล้มหกลุกลงไปได้อันนี้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของสุขภาพบางท่านนั้นอาจจะ สุขภาพไม่ค่อยดีจะเดินจะเหินอันนี้ต้องคอยระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำงานดีก็ได้เงินดีถ้าหากว่า เราทำงานไม่ดีเงินก็จะไม่ค่อยดีในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีกุมนั้นต้องมีความพิถีพิถัน จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปจ่ายเราควรจะเก็บหอมรอมริบเข้าไว้ เอาไว้ใช้เมื่อเวลาเราแก่ตัว เวลาเราทำงานไม่ได้ในช่วงนั้นเราจะได้มีเงินมีทองเก็บเข้าไว้ แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังพอมีพอใช้อยู่ถ้าหากว่าชาวราศีกุมมันขยันทำงานก็จะได้เงินมาตาม ที่เรียกว่าเราต้องการบางทีบางครั้งนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนตัวท่านก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของที่ดาวพระศุกร์ยังอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศี กุมนั้นก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะคิดนึกสิ่งไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านปรารถนาบางทีบางครั้ง บางท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ก็จะคลองความรักความสุขกันได้ดีบางคู่นั้นก็ชวนกันไปเที่ยวหรือว่าไปทำบุญทำทานอาจจะไปเสริมดวงชะตาหรือว่าไปทำบุญต่อให้ความรักของท่านนั้นยั่งยืนและก็ถาวรบางท่านก็ไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกหรือไปฮันนีมูน กันต่างประเทศก็มีบางท่านนั้น บางท่านก็อยู่กับบ้าน ทำบุญทำทานใส่บาตรให้กับพระตอนเช้าก่อนเข้านอนก็สวดมนต์ขอพรจากพระอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวราศีกุมในช่วงนี้บางท่านที่ยังเป็นโสดก็ขอบอกได้เลยว่าในช่วงของเดือน สิงหาคมนั้นท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงบางครั้งบางคราวนั้นอาจจะไปเจอกันตาม สถานที่ต่างๆอาทิเช่นตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามงานบุญอาจจะไปเจอเนื้อคู่ก็ขอให้ท่านเล็งดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะทำอะไรก็จะมีผลประโยชน์ทั้งนั้นบางท่านชอบค้าขายก็จะได้กำไรที่งดงามภายในช่วงนี้ จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยอย่ามัวจดจดจ้องจ้องลีลีรอรอเพราะว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีกุม ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะราบรื่นดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภก็จะมีปรากฏให้ท่านได้เห็นกันในช่วงนี้ ท่านฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังคลิปของเราในครั้งนี้ ก็ขอให้ท่าน ที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนา การทำนายดูดวงดูชะตานั้นอาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีบางครั้งนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราบางทีบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้การดูดวงนั้นเราดูดวงโดยภาพรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ให้ท่านใช้พิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านนั้นเข้ามาฟังคลิปของเรา ถ้าหากว่าท่านสนใจก็กดติดตามไว้ ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี